สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็มเอ็ม ชาแนล วันนี้เอ็มเดินมาที่หอนาฬิกานะทุกคน วันนี้รู้สึกว่าคนน้อยเนาะแล้วเขาก็จัดระเบียบ ไม่ให้แม่ค้า ขายของตรงฝั่งหอนาฬิกา ให้ไปฝั่งริมฟุตบาทนะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้คือที่จอดรถของหอนาฬิกานะ แล้วก็ตอนนี้เขายืมสถานที่พรุ่งนี้เขาจะมีของนี่ของ กินเจของตลาดทูลชนกนะคะเขามายืมทำสถานที่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ็มต้องลุกขึ้นทำงานให้เร็วเพราะพรุ่งนี้เอ็มต้องไปช่วยเพื่อนที่ ทอดกฐิน ทำบุญกันที่วัดบ่อน้ำร้อนแล้วก็จะวิ่งมาตรงนี้ด้วย จะวิ่งไปที่ตรงนี้นิดนึงมาช่วยงานเขาที่โรงเจนิดนึง อุ้ยรถอะไรยังไม่ได้เห็นนานแล้ว ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนที่หอนาฬิกานะคะเฮ้ยเขาเปิดเพลงตรงนู้นด้วยเหรอ นี่เลย สวยมากทุกคนสวยมากเมืองระนอง เมื่อช่วงเย็นน่ะฝนตกนิดนึงนิดนึงนะคะทุกคนตรงนี้เขาให้ทำเป็นที่จอดรถเนาะเป็นสัดเป็นส่วน เป็นสัดเป็นส่วนไปเลย นี่เลยมันก็เอ็มไม่ได้ใช้ไม้นะทุกคนเอ็มใช้มือเนาะมันก็เลยแบบสั่นๆนิดๆนะทุกคน ตอนแรกจะมีแม่ค้าขายอยู่ติดกับหอนาฬิกาเลยตอนนี้เขาจัดระเบียบใหม่ไม่ให้ขายนะคะทุกคนเพราะว่ามันอันตรายด้วยเวลารถสวนไปสวนมาเนาะ ฝั่งนู้นก็คือขายของกันเต็มไปหมดเลยทุกคนดู เนาะหอนาฬิกา จะประมาณนี้เลยทุกคนมีน้ำพุด้วยนะ เอ็มว่าจะตอนแรกจะเดินไปตรงนู้นแหละทุกคนแต่รู้สึกว่าเขาเปิดเพลงก็เลยไม่อยากเดินไม่อยากมาลบเสียง <laughs> แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนเดินไปถึงไหม วิ่งเข้าไปตรงนู้นสวยนะทุกคนคือเราถ่ายคลิปได้เยอะเลยแหละฝั่งหอนาฬิกานะทุกคน แม่ค้าก็เต็มเต็ม มาเดินตรงนี้ห้ามเอาเงินมานะทุกคนไม่งั้นโอ้โห นู่นเลย ที่จริงถ้าไปตรงนู้นก็สวยนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเขาเปิดเพลงเนาะเอ็มก็เลยไม่อยากไปเท่าไหร่ นี่ สวยแต่เดี๋ยวดูก่อนเราเดินไปดูก่อนว่าเขาเปิดไหมเนาะ จะประมาณนี้เลยนะทุกคนหอนาฬิกาจังหวัดระนองนะคะน้ำพุเจ็ดสี น้ำพุเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง แต่รู้สึกว่าวันนี้คนจะน้อยนะ คนจะน้อย ไปเราเดินไปดูนะทุกคนเดินไปดูกัน เดินไปดูนิดนึง เดินไปดูนิดนึง อืม
มาเร็วมาเร็วเขาจะข้ามถนนแล้ว เขาจอดฝั่งนู้นได้ เขาจอดฝั่งนู้นแล้วเขา เราอยากเราไปจอดฝั่งนู้นแล้วเราข้ามมาข้ามเรือ ดีป่ะ
นี่เลยทุกคนเดินมาฝั่งนี้แล้วนะคะ ทุกคน เดินมาฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนู้นก็ระเบียบแม่ค้านะทุกคนจัดระเบียบแม่ค้าขายของอยู่ฝั่งนู้นเนาะ วันนี้คนน้อยโชคดีคนน้อย วันนี้น้ำพุไม่พุ่งสูงนะทุกคนธรรมดาจะสูงกว่านี้นะ ธรรมดาจะสูงกว่านี้ จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ บริเวณหอนาฬิกาจังหวัดระนองนะคะทุกคน ชอบไหมคะทุกคน ป้ายนี้ชอบมาก แต่ทุกคนดูไหมดูออกไหมนี่คืออะไร สัญลักษณ์ของจังหวัดระนอง มะม่วงหิมพานต์ทุกคน เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่คือสัญลักษณ์นะคะทุกคน นี่ อุ๊ย มีย่าหมูเดินมาด้วย มีย่าหมูเดินมาด้วยทุกคน หุ่นดีมาก <laughs> หุ่นดีมาก จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็เดินกลับเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ได้ถือโอกาสมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเป็นเต็มๆเลย วันนี้ทุกคน สวยนะคะทุกคนสวยไหม สัญลักษณ์มะม่วงหิมพานต์ ส่วนแม่ค้าฝั่งนู้นก็เต็มจ้ะทุกคนเต็มนี่ ชัดไหมคะทุกคนชัดเจนไหม นี่ ไฟสว่างโร่แต่วันนี้คนน้อยทุกคนวันนี้คนน้อยเนาะ แต่ก็ดี เพราะปกติมาคนเยอะมากเอ็มทำคลิปไม่ค่อยได้ ไปเดินกลับเดินกลับ เห็นไหมได้ยินเสียงไหมทุกคนนี่ มีเอ็มคนไทยคนเดียวเปล่าไม่รู้ทุกคน สวยงาม เจ็ดสี แต่วันนี้พุ่งไม่สูงวันนี้พุ่งไม่สูง อุ้ยมีโดรนวิ่งด้วยทุกคนโดรนวิ่งด้วยนั่นไงนั่นไง